สวัสดีครับพบกับหมียามว่างนะครับ วันนี้ จะเป็นกาแฟพม่านะครับ ได้มา2ห่อห่อละ5 บาทเช่นเคยนะครับ ไปซื้อตามร้านขายของที่ขายของกินของเล่นพม่านะครับ อันนี้จะเป็นกาแฟนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในแล้วก็มาลองชิมกันครับว่ารสชาติกาแฟของประเทศพม่าจะเป็นแบบไหนนะครับ เชิญเลยครับ นี่ก็จะเป็นกาแฟพม่านะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันดีกว่าครับว่าข้างในมันจะเป็นแบบไหน กลิ่นออกกาแฟครับผม ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่น้ำร้อนแล้วก็ลองชิมกันดูนะครับ ว่ากาแฟรสชาติพม่า จะอร่อยแค่ไหนครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับว่า รสชาติจะเป็นแบบไหนครับกาแฟของพม่า นี่ครับเรามาชิมกาแฟพม่ากันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็น แบบไหน กลิ่นหอมครับหอมมันจะหอมนมมากกว่ากาแฟ รสชาติมัน มันเลยครับมันแล้วก็มีกาแฟอ่อนๆนิดๆหวานหน่อยๆ โดยรวมอร่อยนะครับพวกชาพวกกาแฟของพม่าครับ เนี่ยครับซองสีขาวลองไปหาซื้อได้นะครับอันนี้จะเป็นกาแฟนะครับ ของพม่า กดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมี กาแฟรสชาติอื่นหรือไม่ชารสชาติอื่นหรือไม่จากประเทศอื่นจะมา ลองชิมแล้วก็ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับว่ารสชาติเป็นแบบไหนขอบคุณครับ